วันนี้นะครับผมจะมาแกล้งเอาคอนแทคเลนส์แกไปซ่อนครับ
สิงคอมเลยไหมพี่ มันต้องใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มันมองไม่เห็นนะเนี่ยคือต้องมองอย่างนี้เลยอะเนี่ยอย่างเงี้ยพอเห็นอยู่ โอ้ยปวดตา ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน
สวัสดีครับผมน้องบอมกับพี่บอยนะครับวันนี้ผมจะมาแกล้งพี่เสือนะครับผมต้องเอาคืนแกครับโอ้โหให้ผมมานอนกอดกับศพมันตื่นมาก็ตกใจเป็นนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งเอาคอนแทคเลนส์แกไปซ่อนครับแกเคยเรียกผมไปประชุมงานผมเลยรู้ว่าแกเก็บไว้ตรงไหนนะครับวันนี้ผมจะเอาคืนแกอืม
ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ตอนนี้ประมาณแปดโมงครับผมได้เตรียมกับพี่บอยว่าให้ตื่นมาตอนนี้เพื่อแก้แค้นแกนะครับตอนนี้แกนอนหลับอยู่
เอาแว่นแกไปซ่อนด้วยกับคอนแทคเลนส์แล้วก็ตอนนี้แกก็ยังไม่น่าจะตื่นหรอกเพราะว่าแกนอนดึกแล้วแกก็นอนงัวเงียด้วยเพราะว่าเราตื่นเที่ยงเป็นประจำวันนี้เราวางแผนกันไว้ครับว่าจะตื่นแต่เช้าไปจัดการแก
โอเคครับเราไปกันเลย
รอด้วยรอด้วย จะตื่นยัง
แกนอนหลับ
ให้ฟังดีๆแกตื่นไหม
แกนอนหลับพี่ไปเลยไหม
โอเคค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด
หาแว่นหาแว่น หาแว่น เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เอาไปซ่อนครับเอาไปซ่อน
ต่อไปก็รอพี่เสือตื่นนะครับนั่งเล่นไปเรื่อยๆรอแกตื่น <laughs> แกตื่นแกคงจะเรียกเราอะหาแว่นไม่เจอไป
ใช่
รอแกตื่นกันนะครับ
ไปรอแกตั้งนานแล้วนะครับแต่แกยังไม่ตื่นงั้นเราไปปลุกแกกันเลยครับ พี่เสือกินข้าวพี่พี่เสือ กินข้าวพี่โลโลพี่เสือกินข้าวไหม กินข้าวพี่ กิน ข้าว
โอ้แล้วใครเปิดไฟวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำกับข้าวรอนะไปพี่บอย ไปแล้วพี่ แกหาแว่นไม่เจอแต่เราทำเป็นไปนั่งอยู่ในห้องคุยกันไป รอแกตั้งนานแล้วครับแต่แกก็ยังไม่มาเราลองไปดูแกกันใหม่
แกจะมาได้ไงวะลืมไปว่าเอาแว่นแกมา ไป
ทำอะไรพี่
หาแว่นไม่เจอเนี่ยแม่ง
เดี๋ยวผมช่วยหาพี่พี่ชอบวางของแล้วหาไม่เจอกุญแจรถก็เหมือนกัน
โอ้กินข้าวยังเนี่ย
ยังเลยพี่ทำเสร็จแล้วรอพี่ออกไป
กี่โมงแล้วเนี่ยพี่ว่าพี่ใส่แว่นเมื่อคืนอ่ะ
พี่เอาไปวางไว้ไหนล่ะจำได้ไหมล่ะ
คอนแทคเลนส์อ่ะดูดูบนโต๊ะไอ้ให้พี่หน่อยดิบอม คอนแทคเลนส์อ่ะบนโต๊ะอ่ะ
ไม่มีพี่เก็บไว้ไหนพี่ลืม้อ่ะดู
โอ เอา มันจะมีกล่องสีฟ้าน่ะ
ไม่เห็นอันนี้พูดจริงพี่พอเข้ามาผมเข้าเข้ามาแค่บอกพี่
ใช่พี่ไม่เห็นเหมือนกันมันไม่มีนะแว่นก็ไม่เห็นเนี่ยแล้วพี่เอาไปไว้ไหนอะ
ให้กินข้าว
ไหนวะ
อยู่ในห้องน้ำไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เอาไว้ในห้องน้ำตกหรือเปล่าวะบอมบอมช่วยหาพี่แถวแถวนี้หน่อย
นี่ก็ไม่มี ข้างล่างก็ไม่มีพี่
เออเดี๋ยวพี่ออกไป
โอเค
แกมองไม่เห็นนะครับผมทำอะไรแกก็ยังมองไม่เห็นแกยังจำหน้าผมบอมไม่ได้เลยผมว่าสั้นพันหนึ่ง
โอ้ย
เอาแว่นกับอันเนี้ยวางไว้หลังคอมแกก็มองไม่เห็นแล้วเรียบร้อยแกเข้ามาแกก็มองไม่เห็นแล้วครับแกจะเปิดคอมถูกไหมเนี่ย เรากำลังจะไปตามแกนะครับตอนนี้ดูดิแกนั่งอยู่นั่นนะ
เอ้า
ว่าจะมาตามพี่ไง
ตามอะไรต้องตรวจงานด้วยเนี่ยแว่นก็หายอะไรวะเนี่ย
มองเห็นทางไหมล่ะพี่
มา
เห็นอยู่อะไรไม่ได้ตาบอด
มองเห็นหน้าผมไหม
ไม่เห็น โอ้ยเห็นบ้าเลยล่ะเนี่ยไอ้บอมไหมไอ้บอมไงเห็นเลยว่าสูงเท่าไหร่สีเสื้อสีอะไรแต่ว่ามองไม่รู้ว่าเป็นหน้าใครแต่มันมองพวกตัวหนังสือพวกหน้าคนอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่อง เปิดคอมดิ โอ้ยเยอะจบแล้วจะดูยังไงวะเนี่ย โอ้ดูไม่ได้หรอกว่าจะดูงานในวะเนี่ย
พี่ไปเอาไว้ไหนเมื่อคืนเนี่ยในห้องคอมก็ไม่มี
พี่ว่าพี่ใส่แล้วนะเว้ยพี่ใส่แล้วอ่ะ
ลืมเองหรือเปล่านะพี่บอยเนาะ
ก็ลืมมันดิไม่รู้นึกไม่ออกเนี่ยนอนฝันเมื่อคืน
มันต้องใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มันมองไม่เห็นนะเนี่ยคือต้องมองอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยพอเห็นอยู่ใกล้มากวะ
มาก
เกือบติดจอแล้วเกือบจูบจอแล้ว
จริงเหรอมองไม่เห็นเลยโอ้สั้นพี่สั้นทั้งพันหนึ่งอ่ะข้างหนึ่งสั้นพันหนึ่งข้างหนึ่งสั้นพันหนึ่งร้อยสั้นมาตั้งแต่มหนึ่งแล้วกูจะเข้า Facebook ไงวะเนี่ย
ไม่มีแว่นนี่ก็เหมือนคนตาบอดเลยเนาะ
เกือบอะพอแบบเดินได้อยู่มันสายตาสั้นไงนี่แหละลำบากไหนต้องใส่แว่นดิ
มันเบลอไหมพี่เวลาไม่ได้ใส่แว่น
อยาก เบลอร์ดิแล้วมันปวดตาด้วย
สิงคอมเลยไหมพี่
โอ้ไปหาแว่นนี้ปวดตาว่ะ
เดินเดินไปหาช่วยแกเลยไป
ผมก็ช่วยหาแล้วแต่มันไม่เจอใช่ไหมพี่บอย
อืมแล้วมันจะหายได้ไงอยู่กันแค่นี้ถ้าพี่ไม่ทำหายอ่ะ
นั่นแหละไม่มีอะไร
มันอยู่ในห้องแหละเนี่ยพี่ว่ามันตกอ่ะ
อันนี้ผมมุดดูกี่รอบก็ยังไม่เจอสักที
ดูดิงานนั้นเนี่ยเขาก็ทักมาไลน์มาเนี่ย
พี่มองเห็นอะไรอยู่คอมไหมอยู่ตรงโต๊ะคอมพี่มองเห็นอะไรไหม
สปอนเซอร์
นั่นแหละ
ไม่เห็นต้นไม้โต๊ะคอมเป็นไร
พี่ไม่ลองคำดูอ่ะเผื่อเห็นอ่ะลองหาช่วยกันดิพี่เอาไปไว้ไหนหรือเปล่า
พี่วางไว้แถวนี้แหละเนี่ยคือเอางี้
มันก็ไม่มีเลย
เวลาพี่จะนอนเมื่อคืนพี่ก็นอนพี่ก็ถอดเวลาก็พี่จะวางไว้ตรงเนี้ยเข้าใจปะวางไว้ตรงเนี้ย ดูดิเนี่ยงานเขาก็ส่งมาเรื่อยๆจะดูยังไงวะเนี่ยข้าวก็ยังไม่ได้กินอีก
พี่ลองคลำหาประมาณ
น้ำยังไม่ได้อาบฮะ
โน้ตบุ๊กอะไรแบบเผื่อมันอยู่พี่
ก็หายิงหาช่วยพี่ดีพี่วางไว้แถวนี้พี่จำได้เลยคือแบบนอนเสร็จแล้วก็วางไว้ตรงเนี้ยไม่ตรงนี้ก็แถวนี้แหละเนี่ย โอ้
มันจะไม่เจอได้ไงวะ
นั่นแหละผมก็ช่วยพี่หานะ
มันไม่มีผมดูแล้ว ดูไอ้บอมแล้ว
เดี๋ยวผมช่วยดูทางฝั่งนี้ใหม่ ก็มันเจอนะพี่ใช่ไหมหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
เออ
พี่พี่ลืมไปไหนนี่
ไปช่างมันเถอะไปทำงานดีกว่า
หาดูตามข้างนอกดูดิไปบอมเข้ามาหาดิ
นั่นแหละ
จะเจอไหมจะได้ทำไหมล่ะงานเนี่ย
นั่นแหละ งานนี้ก็สำคัญด้วย ผมดูตามนี้ มันก็ไม่เจอผมก็ไม่เห็นนะพี่ว่ามันอยู่ไหน
มันจะหายได้ไงวะอยู่ในบ้านมันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอะพี่ประจำเลยของหายเนี่ยประจำเลย
นั่นแหละ
คือแล้วมันมาหายอะไรแว่นวันนี้ต้องทำงานทำอะไรอีกเนี่ยแล้ววันนี้เราต้องถ่ายคลิปกินตามยูทูบเบอร์อีกนี่
ใช่
จะทันไหมไม่ได้กี่โมงวะเนี่ย ผมเปิดไฟพี่หน่อยสิ
เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
ฮะ เปิดแล้วเหรอไม่มืดจังอ่ะเปิดผ้าม่านให้หน่อย โอ้ยปวดตา <laughs> เอ็งเห็นบ้างไหมเนี่ยบอย
ไม่เห็นเหมือนกันพี่ผมก็หาอยู่นะ
โอ้ยทำไงดีวะเนี่ย สั่งซื้อใหม่แน่เลยแล้วกูจะไปยังไงบอยขับรถไปไหม
ไม่เป็นพี่แล้วจะไปยังไงวะวันนี้
แล้วเอ็งยืนถืออะไรวะ
ไม่ได้ยินถืออะไรพี่
โคตรทรมานเลยโอ้สวรรค์แกล้ง
สอนไม่ได้แกล้งหรอกพี่พี่ทำหายเอง
เนี่ยแม่งมองไม่เห็นเลยคือแบบร้านที่สองเมลอะไรวะบอยไอไอบอม โอ้ทำงานไม่ได้หรอกวะเฮ้ยอย่างเงี้ยปวดเลยปวดตายิ่งกว่าเดิมอีกมองไม่เห็นเลย
โอ้
โอ้
แว่นก็หาย
กี่โมงแล้วเนี่ย
ตาก็มองไม่เห็น
ไปไปไปหาดิพี่ว่าอยู่ในห้องยังไงก็อยู่ในห้องเลย เปิดไฟไว้ทั่วบ้านเลยดิ อยู่ในห้องไหนบ้างช่วยพี่หาดิลองดูอะแถวแถวพวกโต๊ะนี่แหละพี่มั่นใจว่าพี่วางไว้แถวโต๊ะพี่มั่นใจเลยว่าวางไว้แถวโต๊ะอยู่ฝั่งนี้แหละมั่นใจเลยคือไม่ได้ลืมอ่ะคือมีอยู่แค่นั้นแหละพี่จะวางไว้ใกล้ตัวพี่ตลอดเพราะว่าพี่ต้องใช้ตลอดไงพี่จะวางไว้ใกล้ตัวตลอด
นั่นแหละ
ปกติก็ไม่หายนะมาหายวันนี้ด้วยวันนี้ทำงาน
โอ้ยมือมือ
บอยดูแถวโต๊ะดิแถวเองยืนอ่ะ
มือมือ
มีป่ะ
มันก็ไม่มีใช่ไหม
โอ้ยบอมปาประตูใส่พี่เสือทำไมอ่ะ
โทษพี่โทษ
อีกบอมมามามอบมามอบอืม
มัน มันอะไร
อืมอืมเดี๋ยว
โยนมาทำไม
ไม่อยู่ดีปุ๊บมันดันไปเลยมันมีวิญญาณเปล่าไม่รู้
อืม
วิญญาณตลกอะไรกูตบ กูตบหายดีที่หายดีที่บอมร่วมกันไปซ่อนแล้วเนี่ย
เอาไปตอนไหนผมเข้ามาห้องพี่ไง
มันอยู่ตรงนี้คือยังไงก็อยู่อ่ะมั่นใจเลยมั่นใจเลยยังไงก็มั่นใจไม่มีทางว่ายังไงมันก็อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวพี่ไปดูห้องคอมหนึ่งเผื่อเผื่อมันเก็บไว้ตรงนู้นไง
มันไม่มี
ช่วยไปดู
ไปไป ไปวางไว้ที่เดิม เอาไปวางไว้ที่เดิมเอาไปวางไว้ที่เดิมเอาผูกแว่นนะเออนั่นแหละ ไม่เจอว่ะพี่
ฮะ
ไม่เจอ
นั่นแหละ
ออกต่อเขาอยู่เนี่ยลำบาก
ตอบเข้าไปตอบเข้ามาตอบมั่วนะ ไปลองหาอีกสักรอบ
พี่ลองหาใหม่สิเผื่อมันแบบซ่อนอะไร
โอ้จะหายังไงวะเนี่ยมันหาหมดแล้วเนี่ยเองก็ต้องช่วยพี่หาดิแล้วจะทำงานยังไงเนี่ย
บอมหาช่วยดิให้คนตาบอดหาไม่เห็นนะเว้ย
คือแม่งจะทำงานยังไง
วันนี้จะได้ไปไหนไหมเนี่ย
นั่นแหละหายังไงก็หาไม่เจอ
มันมีอะไรแปลกๆอะไรกว่า
มันแปลกยังไง
เสียเวลานะเนี่ยเอาดีๆเอาไปซ่อนไหม
ไม่
เอาดีๆ
เอ้าผมไม่ได้เอาไป
แล้วพี่วางไว้ตรงนี้เข้าใจไหมพี่วางไว้ตรงเนี้ยพี่นอนมาพี่ก็วางไว้ตรงเนี้ยเข้าใจปะเออ
วันนี้พี่ผิดหรือเปล่าพี่อาจจะไปนั้นทางนู้นอะไรบ้าง
โอ้โหคือวางไว้คือพี่ปกติพี่จะวางไว้ใกล้ตัวไงแต่ว่าตอนนอนอะใส่แว่นอยู่แล้วแต่ว่าคอนแทคเลนส์อะพี่จะต้องไว้แล้วคอนแทคเลนส์ก็ไม่เห็นอีกคือแล้วมันพร้อมใจกันหายอะว่าไม่ใช่เรื่องแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคือมั่นใจเลยว่าไม่น่าพลาดคือพี่ก็นอนก็คือนอนนอนตรงนี้พี่ชอบนอนตรงนี้แล้วพี่ก็จะเอาของวางพี่ก็จะ
อะไรพี่ อะไร
นี่ไงแว่นเอ้า เอ้ามึงถ่ายอะไรบอย
คลิปแกล้งไง
ฮะ
คลิปแกล้งไงเอาคืน
ไอ้บอมมันวางแผนเลยพี่เห็นยัง
เอาเฮ้ยแล้วมาถ่ายคลิปในห้องทำไมไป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 ข้างนอกเลยไปข้างนอกเลย เอาก็นั่นไงไหนบอกไม่มีคอนแทคเลนส์กูว่าแล้ว
พี่หา
ผมเสกคาถา
โคตรเหี้ยเลย เรื่องอะไรไม่ไม่รู้เรื่องเหรอฮะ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  ฮะ
คือมันพี่
มึงด้วย เหี้ยเลยอ่ะรู้ไหมมันปวดตาชิบหาย ตลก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  มานี่
โอ้
ไปเดี๋ยวออกไปอาบน้ำก่อนโอ้
โอ้นี่ครับก็จบแล้วนะครับโอ้โหโคตรสะใจอ่ะโอ้โหไม่ได้เก่งอ่ะโอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะส่งให้คนตัดต่อเองนะครับแล้วก็ให้เลือกวันลงเอาเลยให้แทรกเอาลงเลยเดี๋ยวรอดูกันว่าจะตลกหรือจะ เนี่ยเหม็นปาก